CUB House by Honda เปิดตัวรถรุ่นใหม่ล่าสุด Monkey Astro Boy Limited Edition ที่เกิดจากการ Collaboration ระหว่าง Honda และ Tezuka Production ถ่ายทอดคาแรคเตอร์ที่โดดเด่นของ Astro Boy หรือเจ้าหนูปรมาณูลงบนรถ Monkey ผลิตจำนวนจำกัดเพียง สามร้อย คันในโลกเท่านั้น โดยครั้งนี้ มีที่มาจาก แอนิเมชัน Astro Boy เจ้าหนูปรมาณูที่โด่งดังในยุค ห้าสิบ หรือ หกสิบ ถือเป็นแอนิเมะเรื่องแรกของญี่ปุ่นที่สร้างชื่อเสียงไปจนถึงยุโรปและอเมริกา และยังคงครองใจคนทั่วโลกจนถึงทุกวันนี้ โดย Honda ได้ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ ความสนุกของทั้ง Monkey และ Astro Boy เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เกิดเป็นความ unique ส่งมอบประสบการณ์ที่แตกต่างโดย Monkey Astro Boy Limited Edition ถือเป็นอีกหนึ่งโมเดลพิเศษที่ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ชอบ Astro Boy ขั้นสุด Monkey Astro Boy Limited Edition ออกแบบโดยทีม เอช ทู ซี Design จาก Honda ถ่ายทอดความเป็นตำนาน Astro Boy ด้วยตัวถังน้ำมันพรีเมียม สี Pearl White ลวดลายสีแดง ดำ โดดเด่นด้วยโลโก้ตาสัญลักษณ์ Astro Boy ลิขสิทธิ์แท้จากประเทศญี่ปุ่น รันเลขพิเศษ Serial Number ที่ตัวของรถ บ่งบอกถึงความเป็น Limited Edition เฉพาะคันครอบกรองอากาศแบบกึ่งใส Semi Clear Plastic พร้อมสติกเกอร์กลไกที่ถอดแบบชิ้นส่วนหัวใจของ Astro Boy เผยให้เห็นเงาเครื่องยนต์ที่ซ่อนอยู่ และฝาครอบที่เครื่องที่ทำจาก เอ บี เอส Chrome Coating คงความทนตามแบบฉบับ Monkey พร้อมโลโก้และลายสติกเกอร์ สองพันยี่สิบสอง Limited Edition นอกจากนี้ยังเพิ่มความเท่ไม่เหมือนใครด้วยสีวงล้อเฉดแดงมาพร้อมกับโลโก้ Astro Boy จากเบาะลายสกอตรุ่นฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของรถ Monkey ถ่ายทอดอัตลักษณ์จากรุ่น แซด ห้าสิบ ในตำนานสำหรับ Monkey Astro Boy Limited Edition ราคาเปิดตัวรถอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มาพร้อมแจ็คเก็ตลาย Monkey Cross Astro Boy หมวกกันน็อกลาย Astro Boy และกระเป๋าสุดพรีเมียม เพื่อเติมสีสันความสนุกในการขับขี่ไม่เหมือนใครสำหรับผู้ที่สนใจสามารถครอบครอง Monkey Astro Boy Limited Edition เพียงลงทะเบียนลุ้นรับสิทธิการจองได้ที่ House Flagship Store ทุกสาขาในวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เวลา เก้า โมงถึง สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ น โดย CUB House จะทำการจับฉลากหาผู้โชคดีในเวลาบ่ายโมงสาขาละ ห้า คัน รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถดูได้ผ่านทางเพจ Facebook CUB House หรือสอบถามได้ทาง CUB House Flagship Store ทุกสาขาทั่วประเทศ